สวัสดีครับ อาจารย์ทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเกิดเหตุร้ายครับผม ผมเข็ดแล้วครับ เข็ดจริงๆครับ ต่อสายไฟครับ นี่ครับ ต่ออยู่เส้นล่างเส้นบนระเบิดครับ นกดูดิครับ สภาพ อาจารย์ทุกๆท่านคอยระวังด้วยครับ นี่ครับเพนียด หักหมดเลยครับ ผมยังไม่ทันหันหลังเลยครับ นี่ครับ ดีแล้วนก ถ้านกดิ้นจริงๆก็หลุดครับ เพราะว่าโดนแรกนกหมอบอยู่ครับ ได้ยินเสียงระเบิดปุ้ม ผมวางเพิ่งจะปล่อยซ่าครับ ระเบิดเลยครับ เส้นบนระเบิดครับ แต่ระเบิดเส้นล่างนี่ก็ตายแน่ นี่ครับ เส้นบนระเบิด นี่ก็ขาดครับ นี่ครับ ใบไม้ นี่ครับ แห้งหมดเลยครับ ระเบิดเส้นบนครับ โอ้โห นี่นกยังไม่ดิ้นครับ เพราะว่าความตกใจนกหมอบครับ เนี่ยครับ ดิ้นจริงๆก็หลุดครับ ตกใจหมอบเลยครับ หมอบอยู่มุมนี้ครับ ผมรีบเอาลงเลยครับ เอาลงแล้วก็เอามือบางไว้ก่อน แล้วก็เอาผ้ามาคลุมครับ เอามือบางแล้วก็เอามาผ้ามาคลุมครับ นี่หมดเลย โอ้ ดีแล้วนกไม่เป็นอะไรครับ แค่คนไหม้ครับ นี่ครับ นึกว่านกตายครับ หมอบอยู่ริมนู้นครับ ตกใจเลยนึกว่านกตายครับ ผมเอาลงมาเสร็จแล้วเอามือบางแล้วนกยังดิ้นครับ มันเริ่มดิ้นครับ หมอบหรือว่าสลบผมไม่รู้ครับ เอาลงมาเสร็จแล้วผมเอามือบาง มันก็ฟื้นครับ ก็เริ่มดิ้นครับ ก็เลยเอาผ้าคลุม คอยระวังด้วยครับ อาจารย์ทุกๆท่านที่เล่นสายไฟ อาจารย์ที่เล่นสายไฟครับ ระวังด้วยครับ เกิดเหตุร้ายวันนี้ครับ นี่ครับ ไหม้หมดเลยครับ หางไหม้ครับ ปีกข้างฝาก็ไหม้ครับ ข้างซ้ายก็โดนไปนิดนึง แต่ข้างฝาโดนเยอะครับ นี่ครับ คอยระวังครับอาจารย์ที่เล่นสายไฟครับ ผมโดนนะครับ ไม่คิดไม่ฝันครับ มันจะเป็นแบบนี้ ออกไป <coughs> หานกเสร็จได้ยินเสียงนกร้อง ต้นไม้ก็มีแต่เนี่ยมดแดง ตอนแรกจะแขวนมดแดง จะแขวนต้นไม้ครับ มีแต่มดแดงเยอะครับ เลยเอ้า แขวนสายไฟก็ได้อย่างเงี้ย ที่ไหนได้ โอ้ ยังไม่ทันปล่อยไม้ซ่าเลย ระเบิดตุ้มก่อน ระเบิดก็รีบเอาลง ถ้าเราหันหลังมาไกลก็ ระเบิด เราวิ่งไม่ทันก็น่าจะนกฟื้นก่อนก็หลุดแน่ ปลอดภัยก็ดีใจครับ ยังปลอดภัยครับ ไม่ได้รับบาดเจ็บครับ แค่คนไหม้ครับ ครับ เดี๋ยวผมลองไปเทียบดูมันยังคูหรือเปล่าครับ ผมว่าน่าจะคูนะลูกผสม นี่มันยังมองนกอยู่เลย เดี๋ยวครับ ลูกผสมน่าจะไม่เป็นไรครับ ลูกผสมฟื้นไหวครับ เดี๋ยวลองไปเทียบกับยอดดู อ๋อ ยังลองครับ ยังลอง ยังลองครับ ยังลองอยู่ โอ้ นึกว่าไม่สู้นกเลย ยังลองอยู่ แต่ลูกผสมมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก มันไม่เหมือนนกป่า ยังลอง ยังลอง แต่ว่าต้องพักก่อนก็ได้ ช่วงนี้ ลองอยู่ ลอง วันนี้ต้องพักแหละ น่าจะสลบแหละ ไม่ใช่ว่าหลบหรอก ไม่ใช่หมอบหรอก มันสลบแน่ เพราะว่าโดนไฟระเบิดแรง ไฟลุกเลยอะ ถ้าเป็นนกป่า โห รอยาวเลย รอเป็นปีอะ ไม่สู้แน่ นี่สู้อยู่ เป็นลูกผสมไม่เป็นไร เห็นแล้วสงสาร นะครับ เอ้ย พ่อขอโทษ พ่อไม่รู้ มันระเบิดตอนไหน เราก็ไม่รู้ ขอโทษด้วยนะลูก อาจารย์ทุกๆท่านระวังด้วยนะครับ ดูเป็นตัวอย่าง ดูผมเป็นตัวอย่าง ระวังด้วยครับ สวัสดีครับ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับที่อาจารย์ทุกๆท่านติดตาม ที่ดูอยู่ ยังฟื้นยังฟื้น ลอง เพิ่งเอากลับมานะครับเออพ่อทำเอง พ่อก็ไม่รู้ลูกเอ้ย ยังลอง ขยับปีกดุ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 กอยู่ ทีนี้พ่อดีใจแล้วลูก โอเคครับ สวัสดีอีกครั้งครับ